หลังจากที่ Toyota Yaris Cross ทำตลาดครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ ก็ไม่มีการปรับอุปกรณ์ใดๆเลยในประเทศญี่ปุ่นนะ คราวนี้จะมาดูกันว่าการปรับอุปกรณ์ครั้งแรกจะเป็นอย่างไร เพราะไม่ใช่แค่การปรับออปชันนะ แต่จะเป็นการเพิ่มทางเลือกใหม่อีกด้วย มาเริ่มที่รุ่นท็อปที่ชื่อว่า Z Adventure กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นการนำรุ่น Z หรือรุ่น C เนี่ยมาตกแต่งให้ดูเป็นรถลุยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ตกแต่งการกันชนหน้าก็จะเป็นสีเงินอลูมิเนียมเช่นเดียวกันกับชายล่างบริเวณประตูหลังนะครับ ก็จะมีคำว่า Yaris Cross อยู่ แล้วก็จะมีราวหลังคาสีเงินมาให้อีกด้วย เข้ามาที่ข้างในกันนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนก็คือเบาะนั่งนะครับ ก็จะมีสีทูโทนดำตัดสลับกับสีคาราเมลนะครับ โดยจะมีชื่อเรียกว่า Saddle Tan นะครับ ซึ่งคุ้นเคยกันดีในเกียร์ Carnival ใช่ไหมนะครับสำหรับรุ่นแต่งสปอร์ตนะครับ แน่นอนว่าก็ยังคงใช้ชื่อ GR Sport ตามเคย สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือกระจังหน้ากับช่องดักลมก็จะเป็นแบบลายตาข่าย และด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้ GR Sport มาให้ตามฟอร์ม ล้ออะไหล่นั้นก็จะมีขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกับรุ่นปกติเลย แต่คราวนี้เข้าใจดีครับเขาให้ยางอย่างดีครับของ Falken เอฟ เค ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นยางสำหรับรถยนต์ SUV โดยเฉพาะ เรียกได้เลยว่าในยางเทพมาก็คุ้มแล้ว และแน่นอนว่าต้องมีการเสริมคาลิเปอร์เบรกเป็นสีแดง เพื่อยืนยันว่าเบรกรุ่นนี้ไม่ธรรมดา ข้างหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับโลโก้ GR Sport บริเวณฝาท้าย และช่องตกแต่งกันชนหลังนะครับก็จะทำเป็นแบบลายตาข่ายเลย ผู้ความสปอร์ตแบบเต็มพิกัด ข้างในเหมือนจะไม่ต่างกับรุ่นปกติเลยใช่ไหม แต่ก็จะมีจุดต่างตรงที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะหุ้มหนังแบบดีไซน์สปอร์ตเลย พร้อมกับโลโก้ GR แปะไว้ด้านล่างแบบพองาม ไม่ได้แบบว่าโอ้โหโลโก้ GR ใหญ่เบิ่มเทิมเหมือนกับรถบางรุ่นที่ขายในบ้านเรานะ พร้อมกับหัวเกียร์นะครับ ก็จะตกแต่งด้วยหนังสีดำแล้วก็วัสดุที่เป็นแบบเข้ม แป้นเหยียบนะครับก็จะมาเป็นแบบอลูมิเนียมเลย ส่วนเบาะนั่งนะครับก็จะเป็นการปรับรูปทรงเบาะให้มันดูโอบกระชับ แล้วก็ดูน่านั่งมากกว่าของ Yaris Cross ปกติ พร้อมกับวัสดุหุ้มหนังกับผ้าสลับหนังอาคันทาร่าแล้วก็จะมีโลโก้ GR บนหมอนศีรษะอีกด้วย เรียกได้เลยว่าเบาะทรงนี้ก็ดูสปอร์ตเต็มเหนียวเลย และปิดท้ายด้วยตัวรีโมทนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของ GR Sport อยู่ด้วยทั้งปรับช่วงล่างใหม่ให้หนักแน่นขึ้นตามสไตล์ GR Sport นั่นเอง ส่วนรุ่นปกตินะครับแน่นอนว่ากระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติก็มีมาให้ด้วยเช่นกัน พร้อมกับกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังมาในสไตล์เดียวกับ Yaris รุ่นปกติเลย ที่จริงแล้วรุ่นนี้ก็เปิดมาก่อน Yaris ปกติเสียด้วยซ้ำและแน่นอนว่าก็สามารถดูผ่านแอป Toyota Smart View ได้ด้วยอีกเช่นกัน ส่วนรุ่นท็อปอย่างรุ่น C นั้นนะครับหรือรุ่น Z เดิมดีนะครับก็จะมีเบาะนั่งหุ้มหนังที่มาพร้อมสีทูโทน สีน้ำตาลสีสว่างนะครับคราวนี้ก็จะมีสีดำให้เลือกอีกเช่นกัน แต่สีน้ำตาลเข้มยังคงมีอยู่นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือรุ่นย่อยล่างสุดนะครับ เอ็กซ์ บี Package ก็ถูกตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต่างกันจริงๆก็คือ Toyota Safety Sense นั้นหายไป แล้วก็แค่นั้นเองนะครับยังไม่รวมสารพัด Mega Option ที่เพิ่มเข้ามาแบบมาเป็นกระบุงด้วยเช่นกัน เครื่องยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรมาใส่ก็คงลากตัวถังไม่ไหวนะครับ ก็เลยจะมีแค่เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ Dynamic Force นะครับ ทั้งแบบปกตินะครับที่มีกำลังถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที พร้อมโหมดบวกลบหรือเทียบกันว่า Sequential สิบ จังหวะ โดยจะมีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้าหรือขับเคลื่อนสี่ล้อ และแบบไฮบริดนะครับที่ใช้เครื่องยนต์กันเลยเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ Dynamic Force กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้ามีกำลัง แปดสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร และด้านหลังนะครับจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าจุดสาม แรงม้า แรงบิด ห้าสิบสอง นิวตันเมตร มีแค่เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ สำหรับฟังก์ชันเพิ่มเติม แล้วก็ระบบความปลอดภัย รวมถึงงานวิศวกรรมนั้นยังเหมือนกับ Yaris Cross รุ่นเก่าทุกประการนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้อาจจะมีการพาสองอีกรอบก็เป็นได้ แต่จะมีเมื่อไหร่นั้นขออุบไว้ก่อนนะครับ สำหรับราคานะครับก็จะมีตามที่เห็นนี้เลย นั่นหมายความว่ารุ่น GR Sport นะครับก็จะไม่มีรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือก และรุ่น Adventure นะครับก็จะมีทั้งเลือกให้ครบสี่แบบสี่สไตล์เลย ยังไงก็ตามนะครับ รถเรายังไม่จำหน่ายทันทีนะ ก็จะเริ่มวางขายในวันที่ แปด สิงหาคมนะครับสำหรับตลาดญี่ปุ่นเท่านั้น ยังไงก็ตามนะครับ ประเทศไทยนั้นยังไม่พร้อมที่จะทำตลาด Yaris Cross ณ เวลานี้ จะมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปที่จะมาพูดแบบนี้เป็นรุ่นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ